สวัสดีครับพบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลนะฮะกัลโช่เซเรียอาอิตาลี พบกันระหว่าง เจนัวเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมยูเวนตุสเตะคืนวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นะครับเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย สถิติการเจอกันนะฮะของทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะ 10 นัดหลังสุดนะฮะ เจ้าบ้านเจนัวนะฮะชนะยูเวนตุสได้ 1 นัดนะฮะยูเวนตุสชนะเจนัวได้ 7 นัดทั้งคู่เสมอกันไป 2 นัด นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันฮะยูเวนตุสก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเจนัวไปได้2-0 ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเจนัว เจนัวทำผลงาน 10 นัดหลังสุดนะฮะชนะ 2 แพ้ 4 เสมอ 4 นัดล่าสุดของพวกเขาก็บุกไปแพ้ให้กับซามโดเรียไป0-1 ต่อไปเป็นผลงาน 10 นัดหลังของทีมเยือนยูเวนตุส ยูเวนตุสนะฮะทำผลงาน 10 นัดหลังสุดนะฮะชนะ 7 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดของพวกเขานั้นก็เปิดบ้านเอาชนะ AC เวนิสไปได้2-1 ตารางคะแนน กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับของทั้ง 2 ทีมนี้นะฮะยูเวนตุสอยู่อันดับ 4 นะครับเตะ 35 นัดมีอยู่ 69 คะแนน เจ้าบ้านเจนัวอยู่อันดับที่ 19 รองบ๊วยนะฮะเตะ 35 นัดมีอยู่ 25 คะแนนนะฮะ บทวิเคราะห์ของคู่นี้นะครับ คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ม้าลายยูเวนตุสฮะเพราะเจ้าบ้านเจนัวกำลังดิ้นรนอย่างหนักในการหนีตกชั้นฮะแต่ผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าห่วยขั้นเทพจริงๆ เพราะมา รัว รัวและแทบสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะฮะในช่วงหลังนะฮะวันนี้เจอกับจูเวนตุสที่ทำผลงานได้ดีเลยฮะเรื่องของชื่อชั้นและศักยภาพทีมนั้นเหนือกว่าหมดทุกอย่างฮะดูแล้วทรงนี้เจนัวท่าจะรอดยากนะฮะ สกอร์ที่คาดเดานะฮะ ยูเวนตุสบุกไปชนะ 2-0 2-1 หรือ 3-1 ฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะครับจะมาวิเคราะห์คู่ฟุตบอลทีเด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวัน ขอบคุณมาก ครับผม